อย่างแรก สำหรับผม Yigao
Oh.
นายคือสิ่งที่ Amazing สำหรับฉัน รู้ไหม
ไม่เข้าใจ
Yeah.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปบอกทีหลังเว้ย เออนายคือสิ่งที่ Amazing อย่างแรก
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ เหมือนกัน นายไม่รู้ ว่านายมีดีขนาดไหน You have positive energy. I love you.
Oh.
Yeah.
Love you too.
Yeah.
Yeah.
ผมอยากจะบอกว่า กูอยากขอบคุณตัวเอง เราทำความฝันมาไม่จะ10 ปีแล้วอะเนี่ยจะถึงเวลาของเราแล้วเว้ย ขอบคุณมาก ที่ไม่เคย โกหกหรือหันหลังให้ความฝันตัวเอง สู้ต่อไปด้วยกันนะ อย่างสุดท้าย ถ้ากูเป็น Amazing Boy ถ้ากูได้เป็นผู้ชนะ กูจะทำให้โอกาสนี้ไม่สูญเปล่า ทุกคนทั้งโลก ต้องรู้จักกู ฝากถึง คุณพ่อ คุณแม่ของผมนะครับ ต้ารู้ ว่าต้า ก็ไม่ได้เป็นคนที่ฉลาด ไม่ได้เป็น คุณหมอ แล้วต้าก็เลือกทำความฝันตัวเอง มาตลอด ป้ากับม้าจะยังไม่เข้าใจต้า แต่ต้าจะทำให้เห็น แล้วต้าจะทำให้ป้ามาภูมิใจ แล้วต้าก็ภูมิใจที่ต้าได้เป็นลูกป้ามาด้วย หวังว่ากงอาม่าจะฟังผมอยู่นะ ถ้าฟังแล้ว ตอบกลับมาด้วย อยากให้อากงอาม่ารอดูนะ ว่าหลานคนนี้ จะทำให้อากงอาม่าภูมิใจ และเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้ ขอบคุณครับ